ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอนะคะที่จะอธิบายเกี่ยวกับงานกลุ่มวิธีการที่จะใช้ Excel นะคะในการพยากรณ์ความต้องการสินค้านะคะ จากที่ครั้งที่แล้วที่อธิบายในชั้นเรียนเนี่ย ครั้งนี้เราจะขอใช้วิดีโอนี้เป็นตัวอธิบายนะคะ ก็หลังจากที่เราเก็บยอดขายความต้องการของสินค้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างเช่นที่ได้กำหนดไว้ว่าอย่างน้อย สิบสอง ข้อมูลนะคะของเก้าอี้สำนักงานนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะเส้นกราฟนะคะที่พลอตมาจาก ข้อมูลชุดนี้นะคะ ถ้าเรากดดูก็จะเห็นว่า ข้อมูลเนี่ยมาจากตัวตัวนี้นะคะ เส้นกราฟแสดงถึงความค่อนข้าง มีแนวโน้มเล็กน้อยนะคะ หรือว่าค่อนข้างคงที่นะคะนั้นในการที่เราจะหาวิธีการพยากรณ์ที่ดีที่สุดเนี่ยก็ต้องลอง พยากรณ์หลายๆวิธีนะคะ ก็ พอพยากรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยสิ่งที่จำเป็นต้องทำก็คือการหาค่าความผิดพลาดนะคะของ ของการพยากรณ์นะคะ ซึ่งในทฤษฎีเนี่ยบอกไว้ว่าความผิดพลาดในการ พยากรณ์เนี่ยสามารถคำนวณได้จาก สาม ค่าดัชนีนะคะ นั่นก็คือค่า เอ็ม เอ ดี นะคะ Mean Absolute Deviation ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานสมบูรณ์นะคะ ค่า เอ็ม เอส อี Mean Square Error ค่าผิดพลาดสมบูรณ์ค่าผิดพลาดกำลังสองเฉลี่ยนะคะ แล้วก็ เอ็ม เอ พี อี นะคะ Mean Absolute Percent Error ก็คือค่าเปอร์เซ็นต์ความผิดพลาด เฉลี่ยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นจากครั้งที่แล้วที่ได้อธิบายใน Excel เนี่ยนะคะ เราก็จะทำ Excel ต่อโดยการเพิ่มคอลัมน์ นะคะ แล้วก็เพิ่มตัว ตัวการคำนวณเข้ามานะคะ อย่างวิธี แรกนะคะ แผนงานแรกก็จะเป็นแผนงานของ ค่าการพยากรณ์แบบอย่างง่ายนะคะ ตัว ทฤษฎีที่ใช้ในการพยากรณ์ก็คือ เอฟ ที เท่ากับ เอ ที ลบหนึ่งนะคะ โดยที่ถ้าเราสามารถที่จะในการพยากรณ์นะคะ เราก็จะทราบว่า ค่าพยากรณ์นำมาจากค่าความ ยอดขายก่อนหน้านะคะ เช่น ค่าพยากรณ์ในเดือนที่ สิบสาม ก็จะมาจากค่า A เดือนที่ สิบสอง นั่นเองนะคะ ทีนี้ในการหาค่าความผิดพลาดเนี่ยนะคะ สิ่งที่ต้องคำนึงถึงประเด็นที่หนึ่งก็คือเรื่องของว่า เนื่องจากค่าความผิดพลาดเนี่ยคำนวณจากค่า error เป็นหลักนะ ซึ่ง e เล็กหรือ error เนี่ยก็จะมาจาก เอ เอฟ เอ ที ลบ เอฟ ที นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูก่อนว่า ตัว เอ ที กับ เอฟ ที ในช่วงเวลาไหนที่มีข้อมูลนะคะ ช่วงเวลาไหนที่ไม่มีข้อมูลแสดงว่าไม่สามารถหาค่า error ได้ อย่างเช่น ตัว วิธีการพยากรณ์นี้จะเห็นว่าค่า เอฟ หนึ่ง เราไม่สามารถพยากรณ์ได้เพราะว่า เอฟ หนึ่ง ก็ต้องมาจาก เอ ศูนย์ ซึ่ง เอ ศูนย์ เนี่ยมันไม่มีค่าอยู่แล้วนะคะ นั้นทำให้ในช่วงเวลาแรกเนี่ยนะไม่มีค่า เอฟ หนึ่ง เมื่อไม่มีค่า เอฟ หนึ่ง ก็ไม่จำเป็นต้องพยาต้องคำนวณค่าความ ผิดพลาดตรงนี้นะคะ นั้นค่าความผิดพลาดแรกที่จะคำนวณได้ก็คือ เอ สอง ลบ เอฟ สอง นะคะ ในทำนองเดียวกันนะคะค่า ช่วงเวลาที่สิบสามเนี่ยเนื่องจากว่าช่วงเวลาที่สิบสามเนี่ยเป็นการพยากรณ์เท่านั้น ทำให้ยังไม่มีข้อมูลจริงในยอดขายในช่วงเวลาที่สิบสามนะคะ ทำให้ในช่วงเวลาที่สิบสามก็ไม่สามารถที่จะคำนวณค่าผิดพลาดได้ เราจึงมีการคำนวณค่าผิดพลาดเพียงแค่ นะคะในตรงที่ครอปให้ดูนี้นะคะก็คือแค่ สิบ เก้าค่าเท่านั้นเองนะคะ งั้น ค่าสมบูรณ์นะคะจะหาค่า เอ็ม เอ ดี เนี่ยก็มาจากค่าสมบูรณ์ค่าสมบูรณ์ใช้ formula absolute นะแล้วก็เอา เอ ที ลบด้วย เอฟ ที นะคะเมื่อเราทำการคัดลอกนะคะ copy paste นะคะก็จะได้ว่าการคำนวณแต่ละเซลล์ตามนี้นะคะ นั้นค่า เอ็ม เอ ดี ก็คือค่าเฉลี่ยของ ค่าสมบูรณ์ตรงนี้นะก็จะได้เป็นการใช้ formula average นะแล้วก็ ใช้ข้อมูล นะคะตั้งแต่ ช่วงเวลาที่สองถึงช่วงเวลาที่สิบสองเท่านั้น เอ็ม เอ เอ็ม เอส อี นะ เอ็ม เอส อี ก็คือจะมาจากค่า ความผิดพลาดยกกำลังสองนะคะเพราะฉะนั้นก็จะมาจาก เซลล์นะคะเซลล์นี้นะแถวคอลัมน์ ดี สาม ยกกำลังสองนะคะแล้วก็ ค่าเฉลี่ยนะคะก็คือ ค่า เอ็ม เอส อี นั่นเองนะคะ ในการคำนวณเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกให้มันแสดงผลนะคะเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งได้นะคะแล้วก็ เลือกแสดงค่าได้นะคะ ค่า เอ็ม เอ พี อี นะคะก็จะมาจากสูตรคือเอาหนึ่งร้อยซึ่งทำเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะแล้วก็ค่าความผิดพลาดสมบูรณ์แล้วหารด้วย เอ ที ของแต่ละช่วงเวลานะคะงั้นถ้าเราดูสูตรแล้วเราก็เอามาใส่ใน ตัว เซลล์นะคะก็จะเป็นหนึ่งร้อยคูณด้วย ค่า นะคะ อี ที ของช่วงเวลาที่สองก็คือเซลล์ ดี สาม นะคะแล้วหารด้วย เอ ที ก็คือ ดี สาม นะคะใน Excel เราสามารถที่จะเห็นว่า ค่าอะไรนะคะมา คำนวณกันด้วยตัวไหนเซลล์มันก็จะขึ้นสีให้เราสามารถสังเกตได้ เมื่อเรา copy ลงมาเราก็จะเห็นว่าสามารถที่จะ สามารถที่จะ ตรวจสอบได้นะคะว่า ค่าเหล่านี้มันถูกต้องไหมตามที่เราอยากให้มันคำนวณให้เรานะคะรวมทั้งการ แสดงผลนะคะ การแสดงผลเนี่ยเราก็แสดงผลเป็นทศนิยมสองตำแหน่งโดยเวลาที่เราแสดงผลเนี่ยจะให้มันโชว์เป็นคอมมาที่หลักพันแล้วก็ทศนิยมกี่ตำแหน่งก็กดที่ คอมมาตรงนี้ในหน้า เมนูนะคะพอกดแล้วเนี่ยมันก็แสดงผลแล้วเราสามารถที่จะเลื่อนให้มันโชว์ทศนิยมสามตำแหน่งสองตำแหน่ง สี่ตำแหน่งอะไรได้นะคะจากการเลื่อน ทศนิยมตรงนี้นะคะ พอเราหาค่า เอ็ม เอ พี อี ได้ก็จะเป็นการหาค่าเฉลี่ยของค่าที่เราคำนวณได้ เราก็ดูว่าเรา เลือกนะข้อมูลเฉพาะส่วนที่เราจะหาค่าเฉลี่ยนะคะ จะเห็นว่าวิธีนี้นะคะค่าพยากรณ์เดือนถัดมาก็คือเดือนธันวาคมนะคะ ก็ เป็น หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ ที่ไฮไลท์สีฟ้าไว้ตรงนี้นะแล้วในการพลอตกราฟนะคะเราก็สามารถที่จะเลือก นะคะ คอลัมน์นะคะ ไหน A แล้วก็คอลัมน์ F นะคะโดยการวิธีการก็คือเราก็เลือกทั้งหมดเลยที่เราอยากจะพลอตนะแล้วเราก็ไป insert นะตัวกราฟ นะมันก็จะทำการพลอตกราฟให้เรานะถ้าเราเลือกตัว หัว นะตารางมาด้วยมันก็จะแสดงให้เห็นเป็น ตัว เขาเรียกว่าตัว บอกบอกนะคะตัว คำอธิบายว่าเส้นสีฟ้าคือค่า เอ ที เส้นสีส้มคือค่า เอฟ ที นะคะแล้วก็ยังสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงลักษณะของกราฟสีได้จากตรง ดีไซน์นะคะอาจจะเลือกเป็นลักษณะแบบอื่นๆได้แต่ว่าถ้าเลือกแล้วก็ต้องทำให้เหมือนกัน ทั้งตารางนะคะก็จะดีที่สุดนะคะอันนี้ก็เป็น วิธีการนะคะ ก็จบวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยววิดีโอครั้งหน้าก็จะเป็นอีกหนึ่งแผนงานนะคะจะได้เห็นภาพได้ชัดเจนกว่านี้นะคะ